หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้นะครับเราก็มาแนะนำกระดาน OKX ท่านใดอยากสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็เป็นลิงก์ของกระดาน OKX แหละนะครับ ซึ่งก็จะมีโค้ดหรืออะไรให้นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ ผมก็จะใส่เอาไว้ให้ รวมถึงกระดาน OKX นะครับ ก็มียอดการฝากของชิบะอินุเนี่ย ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือว่ามีดอกเบี้ยสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ สมัครลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกัน วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ เนื่องจากกระดาน OKX เนี่ย เริ่มมีคล้ายๆกับของกระดาน Bitget แหละ Mega Swap นะครับ คือสามารถที่จะเข้าเหรียญต้นน้ำเนี่ยได้ก่อนใครนะครับ แต่อาจจะเป็นบางเหรียญนะนะครับ อาจจะไม่ได้กว้างเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ก็สามารถที่จะเข้าถึงเหรียญที่ชื่อว่า WSM Crypto ได้ ซึ่งผมได้ทำคลิปนี้ไว้แล้วนะครับ WSM Crypto เนี่ยนะ ก็เป็นเหรียญที่มาแรงแหละนะครับ เราก็มาดีด้วยในเรื่องของ Pre-sale นะ ดังนั้นยอดปิด Pre-sale เนี่ยได้หลักล้านดอลลาร์เลยนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ก็น่าจะเพิ่มพอร์ตการลงทุนให้สำหรับคุณนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำง่ายๆนะครับ ก็คือเข้ามาที่ Twitter หรือว่า X App เนี่ยของ OKX นะครับ แล้วกดเข้าไปที่ตรงรูปภาพเลยนะครับ WSM หรือคุณจะศึกษาตัวของเหรียญ WSM ก่อนนะครับ คือ Wall Street ตัวเนี้ย คุณก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ไอ้หนังสือตัวสีฟ้าได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะนะครับ ก็คลิกไปที่รูปภาพนะครับ เดี๋ยวมันจะให้คุณเข้าไปซื้อเนี่ย คลิกเข้าไปรูปภาพตรง WSM เลยนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้กดคำว่า Find the Wall Street Meme Token ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกดเข้าไปมันจะขึ้นหน้าจอที่เป็นรูปกราฟนะครับ อ่ะ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีอยู่สองระบบคือคุณสามารถที่จะแปลงกับเทรดได้นะครับ คุณก็สามารถที่จะกดเทรดได้ตรงนี้เลย ให้กดปุ่มตรงที่ผมวงไว้ให้นะครับ อ่า ตรงเนี้ยคุณก็จะสามารถเข้าไปเทรดได้เลยง่ายๆนะครับ คือเข้าไปซื้อได้เลยเหมือนปกติทั่วไปแหละ เสร็จแล้วพอเข้าไปเสร็จนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้เลย มันก็จะเป็นรูปกราฟแบบนี้ คุณก็น่าจะคุ้นแล้วแหละนะ ขอให้มีเงินใน wallet สัก สิบสอง ดอลลาร์เนี่ย น่าจะ clear cut แล้ว น่าจะซื้อได้แล้วนะครับ ไม่ได้ยากอะไร ต่อมานะครับ เราก็มาถึงอีกวิธีหนึ่งคือ การแปลงค่านะครับ ก็มี คุณแค่กำหนดนะครับ ในช่องบนเนี่ย ก็จะเป็น ฝั่งของ จำนวนเงินนะครับ น่าจะเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นเหรียญตัวนี้แหละ ที่ชื่อว่า Wall Street Meme ก็ จำนวนเงินที่คุณมีใน Wallet นะครับ เป็น ยู เอส ดี หรือ ยู เอส ดี ที ประมาณนี้แหละ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าหาอะไรไม่เจอก็เข้ามาคุยใน Mission New Moon VIP แล้วกัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ ใต้คลิปนี้รวมถึงลิงก์สมัครของกระดาน OKX ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน เราก็หวังว่า กระดาน OKX นะครับ จะเป็นหนึ่งในตัวช่วยให้คุณสามารถที่จะ เพิ่มพอร์ตการลงทุนของคุณได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร